นี่ทุกคนลูกน้องดิฉัน เลิกงานก็ต้องช่วยกันเก็บขยะนะคะนี่ นะคะ เรียบร้อยกันทุกคนทุกนางนะคะเก็บขยะกันไปอะไรกันไป เสร็จแล้วค่ะทุกวันก็5 โมงเย็นนะจ๊ะ5 โมงเย็นมาก็เอาละนะคะดนตรีบรรเลงนะคะ เลิกงาน5 โมงทุกวันนะ นี่อันนี้ของออเดอร์ของ TikTok นะคะ TikTok 100 กว่าบ้านอันนู้นอันข้างในนู้นเป็นออเดอร์ของ เพจนะคะ ทอดปลาวันหนึ่งเกือบ400 แพ็คนะทุกคน300 กว่า โอ้โห นี่เห็นไหม มีความแบบ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบใจ เตรียมกลับบ้านกันแล้วค่ะ ออเดอร์ฉ่ำทุกวันนะคะนู่นเห็นไหมข้างในนั่นเป็นออเดอร์ของ Facebook นะคะออเดอร์ Facebook ค่ะ เอาเปิดได้ มันไม่ว่างไปเลย ถ่ายเล่นถ่ายเล่น นี่มาละ TikTok ส่งเร็วนะคะ TikTok ส่งเร็วนี่ TikTok จะเข้ามาเอาทุกวันตอนเย็น นะคะใครสั่งในต่อก็ได้ของไว เพราะว่าเรามีออเดอร์ให้แค่150บ้าน แต่ในบ้านฟ้ารับไม่อั้นนะคะแต่ในบ้านฟ้ารับไม่อั้น นี่เดี๋ยวให้ไปดูออเดอร์ เดี๋ยวให้ไปดูออเดอร์ นี่เห็นไหมอันนี้เข้ามาเอาของ TikTok นะคะ TikTok ก็ทำทุกวัน ดิฉันก็ไลฟ์ของดิฉันไปอ่ะทุกคนไลฟ์ไปขายไป เล่นเล่น เดี๋ยวพาไปดูข้างในนี่ นี่ของเพจ นี่ของต่อนะคะ นี่อันนี้ของบ้านฟ้านะคะ ทุกคนนี่ ทำนะคะก็ทำอยู่เยอะอยู่นี่ เห็นไหมล่ะ เยอะทุกคนอันนี้200 กว่าบ้าน200 กว่าบ้าน บรรยากาศถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ ก็อยู่กันไป นะคะ นี่ เลี้ยงแม่มันแล้วก็เลี้ยงลูกมันด้วยค่ะนี่ เลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหมดทุกคน นี่ อะไรกันเนี่ย
โอเคทุกคน
ฮะ
challenge นี้
ทำอะไรอันโตด
มากเลย เราจะต้องหาเฟอร์นิเจอร์สีของเรานิกกี้จะมีเฟอร์นิเจอร์สีน้ำเงินผมก็จะมีเฟอร์นิเจอร์สีเขียว
อันโตดทำอะไรคะ ตอบป้าก่อนทำอะไร เออ
และก็จะมีเฟอร์นิเจอร์สีชมพูนะคะ
บายสี
และคริสเตียนก็จะมีเฟอร์นิเจอร์สีเหลืองเริ่มแกะกันเลย
<laughs> ยิ้มก่อนยิ้มมันหวานดิ